สวัสดีครับ อยู่กับผมแขกดอย Challenger โอเค เรื่องท่าเปิดช่างมันแล้วกันนะฮะ เพราะว่า เออเอาตรงๆคือผมลืมฮะ อย่าไปบอกซี อี โอนะ ถ้าบอกผมตายแน่ๆเลย
จริงๆเนี่ยจากที่เราไปพูดกับแขกดอยเนี่ยที่อยู่ในรถบอกว่าจะจัดกิจกรรม balckfur balckfur ถูกไหมอ่ะทีนี้เนี่ยเราจะซ้อนแผนเขาครับตรงที่ว่าเดี๋ยวเราจะให้นี่ฮะ balckfur ครับเป็นเหยื่อล่อในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะฮะ
เหมือนกูจะซวยไงไม่รู้
เราจะหักเหลี่ยมเขาครับก็คือเราเนี่ยจะจับตัว balckfur ขึ้นไปข้างบนถูกไหมแล้วจับไปมัดจับไปมัดเก้าอี้เลยแต่ว่า
มาตาสัง
ฮะ
มาตาสังไปแล้ว
มัดตะตักหาไปบ้าเก้าอี้
ไอ้เหี้ย
แต่ว่าเชือกเนี่ยเราจะแค่พันพันแต่พอบอกว่าเฮ้ยแบบว่าไอ้บอกไอ้ปอนปอนลองลองกระตุกคาหน่อยดิคือจะดึงเชือกไว้ก่อนให้มันรู้สึกเหมือนเหมือนแน่นๆแต่พอที่ไหนได้แล้วก็คนบนไว้ให้มันแบบลุกง่ายๆหน่อยอ่าเหมือนมัดเก้าอี้เฉยๆอ่ะแต่พอลุกขึ้นมาปุ๊บก็ยิงใส่ปัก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 เลยซึ่งเราจะเป็นซึ่งเดี๋ยวให้ผมเนี่ยเป็นตัวเปิดอ่าบอกว่าอ่ะเตรียมนะสามสองหนึ่งตอนแรกจะยิงจะยิงบอลถูกไหมแต่หักไปยิงแขกดอยแทนทุกคนก็ลุมไปที่แขกดอยเลย
ว้าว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 
อ่า แล้วข้อหาคือเขามีข้อหาเนี่ยแบบค่อนข้างร้ายแรงตรงที่ว่าหนึ่งเลยจำท่า Challenger ไม่ได้สองวันศุกร์ไม่เข้าประชุมอ่า
ก็เดือดร้อนสิอย่างเงี้ย
เดือดร้อนเลยทีนี้
แล้วแล้วแต่ว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งนะคืออะไรครับอีกอย่าง
อะไรครับ อะไร อีกอย่างหนึ่ง
อืม
ลืมแล้วว่ะ
อ้าว
ช่างแม่งแล้วกัน
โอเค
ก็เอาเป็นว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอแขกดอยมาถึงปุ๊บแล้วก็จัดกิจกรรมเลยดีกว่านะฮะ แปะรถไฟแล้วยิงแม่ง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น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 
แล้วก็อยู่กับเรา Challenger กันนะฮะตอนนี้ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์กันอยู่
ไอเนี่ย ไอตัวเนี้ยพี่มีอยู่โครงสูบมันนะพี่มี
อร่อย
แต่โครงสูบพี่ไม่ได้ติดมา
อร่อย แล้วกำลังทำอะไรกันฮะเนี่ย
กำลังเตรียมอุปกรณ์กันอยู่จ้ะ
อืมเตรียมอุปกรณ์
อืมเพราะว่าพี่จะเอาออกไงเอาไม่
เตรียมชุดก่อเฉยกำลังจะโดนเนี่ย
ใครโดนใครโดน
ออก
อาจจะเป็นกูก็ได้
มันก็เลย
ผมไม่รู้นะบอกได้คำเดียวว่าวันนี้มีหนึ่งเดียวที่โดน
เสียวๆเลยแหละรู้สึกเสียวๆไงไม่รู้
เดี๋ยวขอโทษบอกยังไงเนี่ยไม่ต้องก็ได้ แต่ไม่ได้เขานึกว่าว่ายน้ำ
เยี่ยมเลย
นี่อย่างเท่อะยิงใครครับยิงใครครับ
เปิดนี่เพิ่งเพิ่งชำแหละเมื่อคืนเลย
ชำแหละเมื่อคืนเลยเหรอนี่นี่มาพร้อมกับงานนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
เปล่าคือตั้งใจว่าเออจะเซ็ตเตรียมพร้อมไงสรุปคือเอ้าเช็ดไปเช็ดมาสีสูบหน้าหลุด ผมก็เลยต้องนั่งทำสีใหม่
อ๋อทำสีใหม่โอเคตามนั้นนะ
เรียกว่าปืนพร้อมประจำการแล้วนะฮะ
อืม ประจำพร้อมประจำการได้ไหม สวยบรรจุกระสุนด้วยบรรจุกระสุนด้วยเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นนั่นไงหล่น ตายตายตอนนี้ทุกคนก็เซ็ตอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ มีอะไรครอบหน้ามันหน่อยนะ ไอ้ปอนเป็นไงบ้างวะ ฮะ เออ อย่าอย่าไป เฮ้ยเสร็จยังเฮ้ยเขาถ่ายงานกันแล้ว เร็วๆ อย่าเข้านานอย่าเข้านาน จับไปจับไปจับไป เอาไป
อะไรเนี่ย
ล็อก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 
เดี๋ยวจะบีบคอจะบีบคอเดี๋ยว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 
ขึ้นไป ขึ้นไปเออ
อะไร อะไรกับกูเนี่ย
ขึ้นไป ขึ้นไปนำทางไปนำทางไปนำทางไป
เดี๋ยวเดี๋ยวกูชนเดี๋ยวพากูเดินชนขอบบันได
เอาเก้าอี้เร็วเร็วมัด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 เอามีเชือกมีเชือก เชือก
<laughs> เชือกอะไรเนี่ย
โคตรเละเลย เดี๋ยวหาเชือกก่อน
พี่ปอน ความรู้สึกแรกเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
อะไรกันเนี่ย
<laughs> อะไรเนี่ย
สำนึกความผิดมา
อ๋อคือตอนนี้ชุดกูร้อนมากนึกอะไรไม่ออกเลย
รู้หรือยังว่าผิดอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
พี่ปอนพี่ปอนจำจำวันที่ผมวันแรกมาไหมโดนอย่างเงี้ย
ว่า อ๋อ
ทำผิดแล้วไม่รู้
ไม่รู้
รู้ไหมว่านายผิดอะไรฮะท่านท่านแบ็คเฟอร์
ผิดอะไรอีกอะ
นะเดี๋ยวก็รู้ว่าคดี
กูแค่ไป
มันหลายคดีมากเลยนะคุณ
กูแค่ไปเข้าห้องน้ำกูผิดอะไรเนี่ย ผิดอะไร
ไม่รู้แน่อาศัยไว้
เดี๋ยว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 ผิดผิด
ป้องกันป้องกัน แน่นไหนยัง
เออได้มั้งเออเดี๋ยวตบหัวกูสิ
ได้นะ ได้นะ อันไหนดึงดิดึงดิหลุดไหมหลุดไหม
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
ไม่หลุด ไม่หลุดนะไม่หลุดนะ
หลุดนะไม่หลุดนะ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
เอ
กูขอโทษไม่นะอะไรไม่รู้กูขอโทษไว้ก่อนกูไม่รู้
มันสายไปแล้ว
กูไม่รู้ขอโทษอะไรไม่รู้
เออ มา โอเคหรือยังโอเคนะเริ่มเริ่มได้เลยไหมโอเคอ่า
ไม่รู้
อ่า ยังไง
อะไรยังไง
รู้ไหมว่าโดนคดีอะไรเราอ่ะ
จะไปรู้กูแค่เข้าไปเยี่ยวในห้องน้ำเนี่ย กูผิดอะไร
คดีแรกเลยนะ
จะโกงกูกดให้
ไม่เกี่ยวกับห้องน้ำแล้ว
เอาเหรอ
รู้ไหมคดีแรกนะเออบอกว่ากับข้าวซีโอไม่อร่อย
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่
บอกกับข้าวซีโอไม่อร่อยถูกไหมอย่างอย่างที่สองเนี่ยจะบอกว่า
ใช่ครับผม
เออ
ราคาแพงราคาแพง
มาก็สายเออวันศุกร์ก็ไม่เข้าประชุมอ่า
อืม
แล้วอะไรอีก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
วันนี้วันนี้เป็นวันของคุณนะเนี่ยเออปืนขนาดปืนเนี่ยอย่าลงโทษคุณเนี่ยปืนยังพังเลย นะ
จริงจริง
เออวันนี้เป็นวันของคุณเนี่ยคุณคุณใส่อะไรมาวะเนี่ย
ไม่ได้ใส่อะไรมาใส่แต่กางเกงในมาอย่างเดียว
เออแล้วคุณใส่มาเปล่า
ไม่ได้ใส่เหมือนกัน
อ้าวชิบหายแล้ว อะไรวะลืมคดีแล้ว
อ่ะอ่ะราคาแพงราคาแพง
อะไรราคาแพงเออบนข้าวราคาแพงและอีกอย่างหนึ่งรู้ไหมว่าคดีอ่ะมันยื่นอุทธรณ์ไม่ได้ลงอาญาเดี๋ยวรู้ว่ามันคืออะไร
ราคาแพงข้าวราคาแพง
ก็คือจำท่า Challenger ไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยตามสองหนึ่ง
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เออเออ
ถ้าจะขนาดนี้นะ
รู้สึกยังไงบ้างครับกับการโดนครั้งนี้ครับ
โอ้โห อะไรวะเนี่ยเกาะก็ไม่ให้เอามา โอ้ย พอพอพอแล้ว
โอเค
อยากรู้ไหมว่ามันมีประเด็นอะไรหรือว่าทำไมท่านท่านถึงโดน
โอ้รู้
รู้คือคือคือ
ทุกอย่างเลย
<laughs> ไม่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมมันมีพลาดเนี่ยไอ้ตรงที่ส่งส่งคลิปมาให้ตัดต่อใช่ไหมไอ้เราไปไล่ดูแต่ครั้งหนึ่งเนี่ยบอกว่าทำเออบอก Challenger ไม่ทำท่าผลสุดท้ายมาบอกว่าอะไรรู้ไหมลืมท่า ก็หาร้ายแรงนะเนี่ยหรือไม่เชื่อมีคลิปมีคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวดูคลิปได้ดูคลิปได้
โอเค
โอเคเรื่องท่าเปิดช่างมันแล้วกันนะฮะเพราะว่าเออเอาตรงๆคือผมลืมฮะ
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าทุกอย่างเราต้อง safe กันนะฮะนี่อุปกรณ์ทุกอย่างเรา safe กันหมดนะครับก็อย่าไปหาทำกันเพราะมันอันตรายนะครับอ่าแต่ว่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างได้
โอ้โห
แน่ใจเหรอ
โอ้โห
ก็ฝากไว้ที่นี้นะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม